ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Nightmare Nithiphon กันนะครับ <coughs> หรือช่องเซไก่ครับผม มาวันนี้เราก็จะมา อันนี้คือ full option เลยก็คือ deck all star cost 4 พี่หน่วง ใช่ ที่เน้นแบบว่าอันนี้ผมจัดแข่งแล้วก็เมื่อวาน จริงๆของไม่ครบหรอกแต่ว่า <coughs> อันนี้ของครบแล้ว เหลือแค่เติม art ให้มันสวยๆ ก็เราก็จะมาการ์ดของการ์ดแต่ละใบกันเลยนะครับ อ่ะเหล่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะก่อนเข้าคลิปนะครับ ก็คือ อันนี้คือ deck ที่ผม อ่ะ all star cost 4ที่ปัจจุบันคือล็อกแล้วคงที่และดีที่สุด ใช่ ปรับตามสถานการณ์ได้เลย การ์ดไปได้ครับอุลิวันเป็นทศกัณฐ์ล่อเมียไปสวนจุติ สามารถเลือกอวตารบนสนามของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ เปลี่ยนการควบคุมมาบนอวตารโซนฝ่ายเราในสภาพนอน ก็คือยึดมาแล้วก็นอนเลย ก็คือมาอยู่ฝ่ายเราถาวรเก่งมาก จุติ cost 4เอง ใช่ครับ ต่อไป พี่หน่วงผมสวยสี่ใบครับ นี่ พี่หน่วงนะครับผมสวยสี่ใบ นี่ผมมี paper rare เซก board rare แล้วก็ธรรมดาครับ ให้เป็นสี่รูปแบบให้เห็นกันไปเลย ต่อไปเป็นชามะนาวแขนเหล็กสองใบครับทำไมถึงใส่สองใบเดียวเวลาถูกทำลายแล้วไม่มีตัว boost พลัง สู้กับ deck พลังสูงไม่ได้เลย พวกเปรตพวกอะไรนะครับการ์ดที่สวอย่างเงี้ยเวลาเจอจะได้สู้ได้ครับ ติดไปสองใบนี่เปรตมันใช่ เหมือนกัน ยิ่งตอน late game ท้ายเกมเก่งมาก คลิปที่แล้วผมอธิบายไปแล้วแหละ วันนี้ก็มาดูว่าจัดกี่ใบกี่ใบครับสองใบ เจ๊กสองใบครับนักฆ่ามือเก่า cost 4เก่งอยู่แล้ว คือยังไงต้องมีเจ๊กอยู่แล้วครับ ติดไปเลยสองใบ <coughs> ต่อไปคนรวย <coughs> ขอไปครับช่วงนี้ไอนิดหน่อย คนรวยครับสองใบ นี่นะครับสองใบ ติดไปเลย เกมสี่แล้วก็ไว้ปิดเกมได้ ผู้เจริญนายสี่ใบครับ ไว้วนของการ์ด meta ชุดนี้เลย ดีดีมาก <coughs> ส่วนมากผมไว้ combo กับฮอน อ่ะ ของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้ ก็คือหมาติดไว้ลงฟรีตีบ้านหรือไม่ก็แบบลงสุสานดิดมือฝั่งตรงข้ามได้ไปคู่กับเจ๊ครับฮอน ฮอน ฮอนไว้คู่กับนายเมื่อกี้นี่เลย ใส่หนึ่งใบแล้ว โคโลมัสไว้คู่กับแลนลกเอียง เป็นทุกสี เอาสีอะไรจ่ายก็ได้ เจมสองถูกๆ สบายๆครับ แมงปอมีพิษ ระเบิด cost 4ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งตัวสบายๆเลยคำสั่งเสีย เก่งมาก เอาโรงพยาบาลมาวนใช้อีกทีก็ได้ ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีอีกใบหนึ่งเลย อีชา ช่วงนี้ระบาดยึดหนัก เอามา combo กับแมงปอมีพิษเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับ เก่ง ก็คือกิน ก็คือเซ่นไหว้ฝ่ายเราปุ๊บก็คือเหมือนการทำลาย พอทำลายคำสั่งเสียก็ทำงาน อันนี้ combo คร่าวๆ แต่ก็ไว้กินกับตัวอื่นได้นะครับ แล้วก็ยึดของฝ่ายตรงข้ามมาเลย แบบว่าก็คือถ้าฝ่ายเขายังตื่นอยู่เราก็ยึดมาแบบตื่น นอน แต่เผ่าที่ยึดได้คือเผ่ามนุษย์ เทพแล้วก็นรก ใช่ครับสามเผ่านี้ เอาไว้ติด ไว้ยึดเทพ ผมเจอเทพแล้วผมแพ้ทางผมเลยต้องใช้นี้ หรือไว้ combo กับ land แอดการ์ดไว้ยึดตัวอื่น แมงปอแจ็คนะครับ นี่เลยแมงปอแจ็คก็ ยึดทำลาย land ฝั่งตรงข้ามหรือฝ่ายเรา เพื่อเปลี่ยน land ใหม่ deck นี้ก็มี4 land เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อไปครับ อูดเหลือใบเดียวเหมือนกัน ตอนแรกเห็นผมใส่2ไอคลิปแรกผมใส่2หมดศรัทธาละ เปิดยิงไม่เคยเจอสักทีเลย ก็เลยใส่ไว้ใบหนึ่งติดไว้ เพราะว่าเปลี่ยนเป็นแมงปอมีพิษดีกว่า แมงปอมีพิษยังได้แบบทำลาย อูดก็คือเปิด2ยิงเลยอะไรประมาณนี้ครับ เก่ง ก็ยังใช้ได้นะแต่นานๆทีสวินนี่เมื่อก่อนอยู่ side deck ผมก็เอามาเป็นตัวหลักเลย เพราะว่าตีทำลายไดโนเสาร์ได้อะไรได้ หรือหาตัว boost พลังให้ แล้วก็ตียึด ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งครับ ตีมายึดไฟเรา สารเหลือใบเดียว เหตุผลคือ มือบิกบ่อย มือบิกบ่อยมาก เอามาแบบ combo กับวัวตูก็ได้ คืออย่างน้อยติดเอาไว้ตัวหนึ่งเลย ก็คือเอาไว้มาเชิญวัวตูนะครับ ง่ายๆวัวตูนะครับ ใบหนึ่ง เหตุผลเหมือนกระสารเลย มือบิกบ่อยเหลือตัวเดียวก็คือใช้ง่าย เรียกลงมาปุ๊บ ไว้โถมบ้านหรือไว้กระโดดสวมใส่เพิ่มพลังก็ได้ครับ นะครับคอร์ส5โอเค <coughs> พี่วัด โอ้ คลิปที่แล้วผมก็เคยบอกอยู่ มันก็ดี เหมือนหน้าผมน่าจะใส่เป็น side deck ใช่ ใส่เป็น side deck แต่ตอนนี้ผมเอาเป็น deck หลักละก็คือเปิดมือฝ่ายตรงข้าม ส่วนมากก็จะชนะหรือแพ้หรือจะเท่ากันก็ยังดี ถือว่าเราได้เห็นมืออีกฝ่าย เราจะได้คำนวณเกมถูก ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีใบหนึ่ง แต่อย่าเอาไปใช้กับ Zero Run เพราะว่าเราจะเสียเปรียบเขา ใช่ <coughs> เขาจะได้ใช้ ต่อไปคอนตักนะครับ เป็นยานใส่2ใบนะครับ เหมือนเดิม เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ ความสามารถผมก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับ เพราะว่า <coughs> คลิปที่แล้วผมอธิบายไปเยอะแล้ว น้ำซุป หนึ่งใบครับ เวทสวมใส่พลัง3ถือว่าโอเค ไว้ boost ตีกับตัวใหญ่ SD พาซ่า คู่กับพี่หน่วง คู่ กับโอ้หลาย ๆ ใบได้อยู่ครับ ไว้ใช้ตอนยึดเขามา ส่วนมากจะใช้คู่พี่หน่วงจะดีที่สุด จะเกิดผลมาก นะครับ ถือว่าโอเคเลย แอดการ์ดแอดการ์ดยังไม่เคยเจอ โอเค ผมจะอธิบาย แอดการ์ดนะครับ คือเปลี่ยน symbol ของอวตารทุกใบบนสนามเป็นเผ่าเทพ เทิร์นละครั้งสามารถทิ้งหนึ่งใบ เลือกอวตารหนึ่งตัวบนสนามฝ่ายตรงข้ามที่ cost ไม่เกิน 3 และมีสภาพนอนเปลี่ยนการควบคุม มาบนสนามฝ่ายเราจนจบ turn เอาไว้แบบดึงมาปิดเกมหรือยังไงก็ได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าดี แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยใช้เอฟเฟกต์ล่างหรอก สี gem ด้วยมันดีตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเผ่า คือไว้ขัดกระปอมหรือเอาไว้ เปลี่ยนเผ่าอื่นๆ พวกคุดพวกอะไรเงี้ยก็คือขนมณีจะหลุดเลย เพราะว่าโดนเปลี่ยนเผ่า หรือไม่ก็มา combo กับอีชา กินฝั่งเราแล้วก็ยึดฝั่งเขา มันถือว่าโอเคเลย ถือว่าเป็นการที่ดี ผมเลยมาติดไว้ ลงบ้าน อธิบายในคลิปที่แล้วแล้ว ถือว่าเป็นการ์ดเก่ง อยู่เหมือนกันสำหรับ deck นี้ ลูกเอียง หากอวตารโซนฝ่ายเรามี4สีขึ้นไป อวตารทุกใบจะได้บวก2 power อันนี้คือไว้ combo กับโคลัมบัส โคลัมบัสคือเปลี่ยนทุกสี แล้วมันก็จะบวก2ทุกตัวเลย ใช่ ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีครับ ความเจริญคลิปที่แล้วผมมีบอกไว้แล้ว นะครับ ใช้ได้เหมือนกันแค่ติกมันยาวเฉย <laughs> ก็คือจั่ว2นะครับ เลือกมันสำหรับพวกจน นะครับ2ใบเหมือนกัน ติดไว้ ไอ้นี้ไม่ติดใบเดียวเหมือนเดิม ผมไม่เน้นฮิว หรือเอามาจ่าย gem ได้ ก็คือฮิวเป็นบางทีบ้างอะไรบ้างครับ ถือว่าเป็นการที่โอเค ล้มโต๊ะ หนึ่งใบครับ ติดมือไว้ เจ้ากล้าดียังไง ถ้าไม่ใช่เจ้ากล้าก็เป็นลิกกี้ก็ได้ครับ deck นี้น่าจะเหมาะกับลิกกี้เลย ถือว่าดี เอาไว้ยึดฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็ เจ้ากล้าดีไง เพราะว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามการโจมตีปุ๊บก็ส่งลงนรกได้เลย เป็น react ที่โอเคเลย อุบัติเหตุ2ใบครับ ติดไว้ ไปเลยมันตี้2ใบเหมือนกัน <coughs> ใช้จากอนาคต2ใบครับ แล้วก็อย่าให้มีครั้งที่2 2ใบ นะครับ ต่อไปเป็น side deck นะครับ side deck พรพระอิศวร เอาไว้ใช้ตอนที่แบบว่า คือเราไปแข่งใหญ่แล้วแบบว่า เฮ้ย เมียทศกัณฐ์มันไม่ค่อย work เปลี่ยนเป็นพรก็ได้ว่าพรมันก็หลากหลายอยู่ ผมก็ลอง แต่ว่าเราพอลองใช้เป็นเมียมันก็ work ผมก็เลยยังไม่เปลี่ยน นักรบพร ถือว่าดี ก็คือใช้โดดมากัน life กันอะไรได้ แต่ผมไม่ค่อยใช้ มันขึ้นมามือบิดบ้างอะไรบ้าง มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็เลยเอามาใส่เป็น side deck ดีกว่า ตอนแรกก็ใส่ไว้ใน deck หลักใช่ไหมล่ะ HR side deck เหมือนกัน บางทีแบบว่าเกมเราที่แบบว่า เอ๊ะ อูดยิงไม่ค่อยแม่นหรือยังไงลองเปลี่ยนเป็น HR ก็ได้ครับ เอาไว้ search แล้วจั่วสอง ถือว่าดี พี่หน่วง ก็คือ ทิ้งมือ2ใบแล้วก็ดึงมาไว้ magic zone ฝ่ายเรา ถือว่าดี เป็นการ์ดเก่าที่ถือว่าโอเคครับ ทิ้ง2แล้วเราก็ยึดของเขามาได้เลย ไม่มีเงื่อนไขอะไรมาก ถือว่าโอเค ติดไว้ ก็คือติดไว้ บางทีแบบว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีการเล่น อาจจะเป็นยึดแบบถาวรอะไรบ้างอะไรเงี้ย โอ๊ต2ใบนั่นแหละ ผมก็มาใส่นี้ แต่ side deck ก็คือเปลี่ยนได้ตลอดครับ มันเปลี่ยนได้ตลอดอยู่แล้วแหละ เพราะผมก็ขาย เดี๋ยวจะขายทิ้งหมดละ <laughs> อ่ะ นี่คือยอดกลยุทธ์ การ์ดใบนี้ดี เอาไว้ใช้นะครับ เป็น side deck ที่ผมเคยบอก หมอมาแล้วนะครับ กดร้าน เอาไว้ใช้กับนั่นแหละครับ พวก HR หรือไม่ก็อูด แล้วก็ ใช่ พยายามดูจังหวะให้ดี แต่ส่วนมากผมก็ติดไว้แหละ เผื่อได้ใช้ นี่เลย เปิดหน้าต่าง หูการ์ดดีมากๆ แต่ว่าติดไปใช้ครับ ติดไปใช้ ถือว่าเป็นการ์ดที่โอเคเลย แบ่งแยกแดน ตอนแรกใส่ deck หลัก ไม่ค่อย work คือฝั่งเขาได้ประโยชน์เยอะกว่าฝ่ายเรา ก็เลยหรือถ้ามันไม่โอเคก็เปลี่ยนใส่แบ่งแยกแดนก็ได้ครับ ก็คือใช้กับ combo อิชาพวกอะไรอย่างงี้ก็ยังโอเคประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นเจอหมู่บ้านเห็ดหรืออะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อย work ต่อไปเป็น ride card ride card ผมก็จะมีไม่นะพี่หน่วง ไม่นะอาม่า จั่วหนึ่งใบทั้งนั้นเลย main phase จั่วหนึ่งใบก็ไม่นะต่างโต๊ะตายแล้ว ไม่นะมิมิจัง แล้วก็อูด เพราะว่าทำไม ride card ถึงเปลี่ยนเป็นจั่ว3ใบ แทนที่จะเป็นโดม เนื่องจากมันติด ban list ของทศกัณฐ์ล่อเมียไพศวรคือต้องเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าใส่โดมใบนี้ก็ใส่ไม่ได้ เพราะผมเล่นตัวนี้เป็นหลักก็เลยต้องเปลี่ยนแนวทางการใส่ใหม่ ใช่ครับ ก็คลิปก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมี playmat ผมประมาณนี้ ขี้อวดนะนี่โชว์ของ art สวยๆนะครับ ก็กว่าจะตามล่ามาครบ ก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ